มันตัดต่อได้
หน้า 41 ค่ะ เรามาดูสูตรก่อน กรณีที่มันมี 3 เซต นะคะจากแผนภาพนักเรียนจะเห็นว่า A B C เนี่ยมันไขว้กันหมดเลย แล้วมีส่วนที่ intersect กันคือส่วนตรงสีเขียวนะคะถ้าเราจะใช้สูตรในการหา A union B union C union คือพื้นที่บริเวณทั้งหมดนี้นะคะ A union B union C จำสูตรง่ายๆค่ะ ก็คือจำนวนสมาชิกของเซต A บวก จำนวนสมาชิกของเซต B แล้วก็บวกด้วยจำนวนสมาชิกของเซต C เอา 3 เซตมาบวกกัน A B C บวกกัน ลบด้วย 3 คู่ที่ intersect กัน ลบด้วยจำนวนสมาชิกของ 3 คู่ที่ intersect กันก็คือ ลบด้วย A intersect B ลบด้วย A intersect C และลบด้วย B intersect C แล้วสุดท้ายค่ะ บวกด้วยส่วนที่ intersect กันทั้ง 3 เซตก็คือบวกด้วยส่วนสีเขียวนี้นะคะ บวกด้วยจำนวนสมาชิกของ A intersect B intersect C โอเค สูตรจำง่ายๆนะคะ อีกรอบหนึ่ง กรณีที่เป็น 3 เซตค่ะ A union B union C union กันทั้ง 3 เซต หาได้จากจำนวนสมาชิกของ A บวก B บวก C ลบ A intersect B ลบ A intersect C ลบ B intersect C สุดท้ายบวกด้วยจำนวนสมาชิกของ A intersect B intersect C ค่ะ จากนั้นเราจะมาดูตัวอย่างที่ 37 ตัวอย่างที่ 37 อันนี้เราจะย่อโจทย์นะคะ นักเรียนก็เตรียมอ่านโจทย์ไว้เลย อยู่หน้า 41 เหมือนกันค่ะ หน้า 41 เหมือนกัน ค่ะ เดี๋ยวครูจะ เปลี่ยนมุมใหม่นะคะ ค่ะ ตัวอย่างที่ 37 ตัวอย่างที่ 37 ในหน้า 41 ค่ะ หน้า 41 โจทย์มันจะยาวๆนะคะ นักเรียนอ่านโจทย์แล้วเขาบอกว่าเป็นการสำรวจแม่บ้าน ที่ใช้ผงซักฟอก3ยี่ห้อที่พบ3ยี่ห้อนะคะ ยี่ห้ออื่นไม่ได้ไปสอบถามเขา ใช้ยี่ห้อ A นะคะ วง A นะคะ เป็น 30% เกี่ยวนี้ 30 วง B 40 วง B 40 แล้วก็วง C 50 โจทย์บอกมานะลูก ทั้งหมด เลยรู้ว่าทั้งหมดเป็น 100% เพราะว่า ในเมื่อมันเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เต็มเปอร์เซ็นต์ในการสำรวจอะไรก็แล้วแต่จะเป็น 100% วง A 30 วง B 40 แล้วก็วง C 50 A intersect C เนี่ยเป็น 10 โทษ A intersect B ค่ะ A intersect B เนี่ย10 A intersect C 15 B intersect C 20 สุดท้าย จริงๆแล้วเราต้องใส่ตรงนี้ก่อนนะคะ ใส่เลข 3 ก่อน เวลาทำโจทย์ใส่ส่วนที่มัน intersect กันทั้ง 3 เซตก่อน ในที่นี้เขาบอกว่า intersect กันทั้ง 3 ยี่ห้อเนี่ยคือ 3 แต่ถ้าไม่รู้ตรงนี้ให้ใส่ x ไว้นะคะ ถ้าไม่รู้ให้ใส่ x ไว้มันจะง่ายต่อการแก้สมการนั้นตรงนี้ใส่ตรงนี้ก่อนนะคะ 3 จริงๆต้องใส่ตรงนี้ก่อน 3 แล้วค่อยกลายเป็น 7 เขาบอกว่า A กับ B intersect กันเนี่ยเป็น 10 เราใส่ 3 ก่อน ตัวนี้ใส่ไปว่า 7 แล้วก็A กับ C 15 เราใส่ไปแล้ว 3 เราก็เลยรู้ว่าตรงนี้เป็น 12 B กับ C 20 เราใส่ตรงนี้ก่อนว่าเป็น 3 เราก็เลยรู้ว่าตรงนี้เป็น 17 จากนั้นก็หา A อย่างเดียว ทั้งวง A เนี่ยมัน 30นะนักเรียนก็ลบออกด้วย 22เนี่ยลบตรงนี้ออกไป ก็เลยเหลือใช้ผงซักฟอก A อย่างเดียวเนี่ยเป็น 8 นะคะ วง B ทั้งวงมี 40 มี 40 เราจะหาว่า B อย่างเดียวมีเท่าไหร่ <coughs> ก็เอา 40 ลบออกด้วยตรงนี้ค่ะ 27 นั้นใช้ผงซักฟอก B อย่างเดียวก็จะเหลือ 13 นะคะวง C มี 50 นะส่วนที่มันซ้ำๆกันไปแล้วเนี่ย เป็น <coughs> เท่าไหร่ 10 20 30 32 เพราะฉะนั้นใช้ C อย่างเดียวคือ 18 นะคะ ทีนี้โจทย์เขาถามอะไร โจทย์เขาถามว่าใช้ A B หรือ C หรือนะคะ อย่างน้อย 1 ยี่ห้อ นั่นก็คือหา A Union B Union C เพราะฉะนั้นคำถามที่ 1 ข้อนี้เราจะใช้สูตรดูนะคะ ใช้สูตรก่อน แล้วเดี๋ยวพอไม่ใช้สูตรเดี๋ยวครูอธิบายฟังที่หลังงั้นข้อ 1 เนี่ย เขาถามจำนวนสมาชิกของ A Union B Union C ก็คือใช้อย่างน้อย 1 ยี่ห้อนะคะใช้ 1 ยี่ห้อก็ได้ใช้ 2 ยี่ห้อก็ได้ใช้ 3 ยี่ห้อก็ได้คือหมดเนี่ยค่ะรวมกันแต่เราไม่ดูแผนภาพนะเราจะใช้สูตรค่ะ สูตรก็คือจำนวนสมาชิกของเซต A เป็น 30 บวกด้วยจำนวนสมาชิกของเซต B 40 บวกด้วยจำนวนสมาชิกของเซต C 50จำได้ไหมคะหายูเนียนจำนวนสมาชิกนะลูกครูไม่ได้เขียนสูตรนะ เอาทั้ง 3 เซตมาบวกกัน ลบ ลบด้วย intersect กัน3เซตค่ะ A กับ B intersect กัน10 A กับ C 15 B กับ C 20สุดท้ายบวกด้วยจำนวนสมาชิกที่มัน intersect กันทั้ง3เซต นั่นก็คือบวกด้วย3นะคะ คิดแล้วตรงนี้จะได้ออกมาเป็น78 78นะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในหน้าที่42นะหน้า42ทีนี้เรามาดูแผนภาพ นะคะมาดูแผนภาพเนี่ยค่ะก็คือหาทั้งหมดเนี่ยค่ะ หมดเนี้ยก็จะเป็น78เหมือนกันนะคะในวงนี้ทั้งวงเนี่ยหนูรู้ละ50หนูไม่ต้องบวกอะไรบวกแล้วเนี่ย50ใช่ไหม50บวกอีกนี่50 60 70 78นั้นหมดนี้บวกกัน นะก็คือ78จากนั้นคำถามที่2คำถามที่2ถามอะไร ถามที่ใช้ยี่ห้ออื่นนั้นจำนวนที่ใช้ยี่ห้ออื่น ก็คือ A Union B Union C แล้วก็ complement เห็นไหมคะ ไม่เอา A Union B Union C ก็คือมาบริเวณนี้นะคะเราก็ต้องเอา100ตั้ง ลบด้วย78ใช่ไหมหมดนี้คือ100บริเวณนี้คือ78ลบแล้วก็จะเหลือ22ค่ะ เหลือ22อ่ะโอเคงั้นจบตัวอย่างที่37ตัวอย่างที่37นะคะในหน้า41กับ42ค่ะโอเคเรียบร้อยจ้า